สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับค่ำนี้ครับพี่น้อง กะมาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ กะสิมาแนะนำช่องครับพี่น้อง อีกหนึ่งช่องยูทูบครับของอาแอลเนาะครับเนาะ หรือว่าอาจารย์แอล ที่บอสโจ้ได้แนะนำไปนั่นแหละครับ ตั้งแต่มื้อที่มาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง คืออาจารย์แอลบาคาร่าครับ คือคนที่ส่งค่ารถน้องอุ๋งอิ๋งไปเซ็นสัญญาที่บ้านแพงเนาะครับเนาะ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็ได้เปิดช่องยูทูบแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
ครับผม
นี่ครับ
สวัสดี
อาจารย์แอลครับ
จั่งใดก็ฝากช่องหน่อยนะครับผม
ฝากช่อง
บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โดยบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดนะครับ
<laughs> ชัดๆครับ ชัดๆ พี่น้อง ชัดๆ เนาะครับเนาะ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอล
แล้วแต่สิเฮ็ด
แล้วแต่สิเฮ็ด
ขออนุญาตใช้คำว่าบุญ เพราะว่าให้มันเป็นลายเซ็นของเจ้าของเนาะ ให้มันเป็นแบบ ก็สิใส่บ่าวใส่หยังจั่งซี้ มันก็อาจสิหลายแล้วเนาะ
ครับ
ขออนุญาตใช้คำว่าบุญ แต่ว่าเปิดช่อง ผมเปิดประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะครับ ก็ตกใจเติบอยู่ มาเบิ่งช่วง 5 โมงเนาะ ผ่านไป 3 ชั่วโมง คนติดตาม โอ้ นะครับ สามคนครับพี่น้อง
<laughs>
หนึ่งในนั้นก็มีอีแม่ <laughs> แล้วก็มีเอื้อยนางเนาะ
ครับ
ซึ่งสองคนนี่เพิ่นบ่ฮู้เรื่องหรอกครับ ผมไปเอาโทรศัพท์เพิ่นมากดติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โดยบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ด
ครับ
แล้วแต่สิเฮ็ดหยังกะ เดี๋ยวจั่งติดตามเบิ่งต่อไปนะครับ สิหาแนวดีๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ
ครับ นี่ล่ะคืออีกช่องหนึ่งครับพี่น้องที่สิได้ถ่ายเกี่ยวกับทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง ถ่ายทางบ้านเกี่ยวกับความคืบหน้าในการสร้างบ้าน หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ครับ ทางปู่ทางย่าอาแอลเพิ่นก็สิมีอีกช่องทางหนึ่งครับ ไว้ถ่ายไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ติดตามกันครับ กะฝากอีกหนึ่งช่องทางครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดครับ เป็นช่องของอาแอลเนาะครับเนาะ คนที่ส่งค่ารถน้องอุ๋งอิ๋งไปเซ็นสัญญาที่บ้านแพง มื้อที่น้องอุ๋งอิ๋งไปเซ็นสัญญามื้อแรกเลยครับพี่น้อง คือได้เงินค่ารถจากอาแอลเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามครับพี่น้อง กะมาเลิกงานครับพี่น้อง กะอาแอลเพิ่นเปิดช่องเนาะพี่น้องเนาะ กะมาแนะนำช่อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สำหรับผู้ใดติดตามน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกๆ เนาะครับ มื้อที่บอสโจเพิ่นมาบ้าน มาเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตั้งแต่บ่ทันได้มีเค้าโครงบ้านใหม่ครับ คือคอกงัวก็ยังอยู่ เตียงนอนข้างคอกงัวก็ยังอยู่ มื้อนั้นคือบอสเพิ่นมาครับ เพิ่นก็ได้มาพ้ออาแอล เพิ่นก็ตกใจครับพี่น้อง เอ้า แอ้วคือตัวคือได้มาอยู่นี่ เพิ่นว่า เพิ่นบ่ฮู้ว่าไอ้แอ้วกับพ่อเอกน่ะเป็นพี่น้องกันครับ พี่น้องคลานตามก้นกันมานี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็เป็นคนที่ส่งค่ารถน้องอุ๋งอิ๋งไปเซ็นสัญญาเนาะครับ บัดนี้อีกอย่างหนึ่งคือที่บอสโจฮู้จักก็คือว่า อาจารย์แอ้วนี่เคยเป็นนักดนตรีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อนครับพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนยุคโควิดเนาะครับเนาะ ทั้งเป็นนักดนตรี ทั้งเป็นไอ้นักดนตรีรถแห่ครับ กะพอช่วงโควิดเพิ่นก็กลับมาอยู่บ้านเนาะครับ แล้วก็มาหาเล่นดนตรีตามอยู่แถวบ้านเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง อนาคตเฮาบ่ฮู้หรอกครับว่าเพิ่นสิไปไสมาไสเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็อยากสิมีส่วนแบบถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังทางบ้านเนาะครับ ว่าบ้านเป็นไปจั่งใด คือบางทีบ่าวโทนบ่อยู่ อาแอ้วเพิ่นก็สิมีคลิป คลิปของเพิ่นรับรองว่ามีสีสันแน่นอนครับ เพราะว่าเพิ่นเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอมาก่อน เคยตัดต่อคลิป เคยเฮ็ดอุปกรณ์ของเพิ่นคือโทรศัพท์ หรือว่าสิเป็นโดรนเนาะครับเนาะ ได้เห็นในมุมต่างๆ การถ่ายคลิปวิดีโอของเพิ่นสิมีความหลากหลายครับพี่น้อง ความหลากหลายทั้งการเว้าการจา และก็การนำเสนอนะครับพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งช่องครับ ช่องบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอ้ว แล้วแต่สิเฮ็ดครับ คือช่องของอาแอ้วเนาะครับเนาะ กะเพิ่นสิเปิดช่องเพื่อที่สิให้พ่อแม่พี่น้อง FC มาติดตามให้ครบ 1,000 คน แล้วกะลงคลิปเพื่อที่สิให้มีชั่วโมงติดตาม ชั่วโมงรับชมครบ 4,000 ชั่วโมง เพื่อที่สิสร้างรายได้ ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งสิทัวร์กรุงเทพฯเสร็จครับพี่น้อง ทัวร์กรุงเทพฯเสร็จกลับมาวันที่ 21 วันที่ 22 ก็เล่นกันทรลักษ์ ก็คือสิมีโอกาสกลับมาอยู่บ้านครับ มื้อนั้นเพิ่นก็สิมีคลิปวิดีโอเปิดโต ให้น้องอุ๋งอิ๋งซอยเปิดโตอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง ก่อนสิฮอดมื้อนั้นเพิ่นก็อยากสิมีชั่วโมงในการสร้างรายได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ซอยดันอีกหนึ่งช่องครับพี่น้อง ช่องของอาแอ้วเนาะครับเนาะ ให้มีรายได้ทั่วหน้ากันครับ เป็นบุญบารมีของน้องอุ๋งอิ๋ง ให้เผยแผ่ให้ทั่วถึงกับญาติพี่น้องทุกคนที่คิดดีทำดีเนาะครับพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อครับ กะสำหรับบ่าวโทนมื้อนี้เลิกงาน 5 โมงครับพี่น้อง บ่มี OT เนาะครับเนาะ กะได้มาแต่เว็นครับ แล้วกะมาฮอดกะฮู้สึกว่าน้ำสิท่วมครับพี่น้องหน้าบ้าน เพราะว่าฝนตกครับ ก่อนประมาณ 4 โมงนี่แหละครับ ฝนตก น้ำเจิ่งนองเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิแก้ไขสถานการณ์อยู่ครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าทางซ้ายก็โนน ทางขวาก็โนน น้ำในกลางเป็นแอ่งนะครับพี่น้อง กะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นอีกหนึ่งช่องครับ และก็ช่องบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอ้วแล้วแต่สิเฮ็ดครับ ส่วนช่องของป้านางคือตอนนี้รอโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็รอโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้อง FC อีกหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่องทางบ้านครับพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็สิได้ถ่ายกิจกรรมร่วมกันครับ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเริงใจครับ เพราะว่าคลิปทางบ้านนี่สิเป็นคลิปที่แบบว่าบ่มีดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาประเด็นที่แบบว่ามีความสุขครับ นำเสนอแต่เรื่องราวที่มีความสุขเนาะครับเนาะ บรรยากาศทางบ้านแบบนี้แหละครับพี่น้อง เช้าแลง เช้าแลงจั่งซี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าบ่าวโทนสิไปจัดส่งเนาะ สำหรับผู้ใดที่โอนเงินมาแล้วก็ส่งช้าแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่ารอบนี้คือบ่ว่างครับพี่น้อง แล้วก็จัดเตรียมแล้ว มื้ออื่นเช้าสิทำการจัดส่งให้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ท่านใดสนใจแอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิแชร์ลิงก์เฟซบุ๊กให้พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่เบิ่งโฆษณาสนับสนุน บ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับพี่น้อง สำหรับท่านใดสนใจโซลาร์เซลล์ บ่ว่าสิเป็นบาดาลโซลาร์เซลล์ หรือว่าสนใจเจาะบาดาล หรือว่าสนใจโซลาร์เซลล์บ้าน ไฟบ้าน หรือว่าไฟโรงงานเนาะครับเนาะ ติดต่อช่างหมีโซลาร์เซลล์ครับ ช่างหมี GT 200 เนาะครับเนาะ 0801077715 ครับ 0801077715 ครับ หรือว่าผู้ใดสนใจวัตถุมงคล 0837920538 ครับ บ่าวโทนครับ 0837920538 ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ